วัชระแฉอนุทิน ยุบสภาหนี อภิปรายนอกสภาสะเทือนทั้งสภา เจาะลึกหนีตายหรือจำนนต่อหลักฐาน หลังวัชระอภิปรายนอกสภา เปิดแผลเน่าสภาหมื่นล้าน คือฟางเส้นสุดท้ายก่อนอนุทินยุบสภาฟ้าผ่าหรือไม่ เมื่อเข็มนาฬิกาเดินผ่านค่ำคืนวันที่ 11 ธันวาคม 2568 หน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ถูกพลิกด้วยความรวดเร็วระดับนาทีต่อนาที ทันทีที่รายการสืบจากข่าวสำนักข่าวสืบจากข่าว จบลงพร้อมกับข้อมูลชุดดำมืดที่วัชระเพชรทอง อดีตสสประชาธิปัตย์นำมาชำแหละกลางอากาศ ไม่กี่อึดใจต่อมา นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี ตัดสินใจประกาศยุบสภาผ่านโพสต์สุดคลาสสิก ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ ล้มกระดานการเมืองทันที ปรากฏการณ์นี้สร้างคำถามดังก้องไปทั่วสังคมว่า นี่คือความตั้งใจคืนอำนาจให้ประชาชน หรือเป็นการชิงหนีหลักฐานทุจริตที่กำลังรัดคอฝ่ายบริหารกันแน่ ปมไม้ปลอม ค่าปรับ0 บาท ใบเสร็จที่รัฐบาลไม่อาจปฏิเสธ ประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นหัวเชื้อเร่งปฏิกิริยายุบสภา คือข้อมูลการทุจริตการก่อสร้างอาคารรัฐสภา หรือสัปปยสภาสถานที่นายวัชระเปิดเผยอย่างละเอียด การที่นายวัชระระบุถึงการเปลี่ยนสเปคไม้ตะเคียนทองเป็นไม้พยอม จนพื้นสภาผุพัง และปมการงดเว้นค่าปรับล่าช้าวันละ 12 ล้านบาทให้เหลือศูนย์ซึ่งเกี่ยวพันกับบริษัทที่มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้นำรัฐบาล ข้อมูลเหล่านี้ใช่หรือไม่ที่เป็นระเบิดเวลาที่นายอนุทินไม่กล้าเสี่ยงให้จุดชนวนซ้ำในสภาผู้แทนราษฎรหนีซักฟอกล้มแก้รัฐธรรมนูญ ยุทธการตัดไฟแต่ต้นลม จังหวะเวลาในการยุบสภาเกิดขึ้น ในขณะที่ฝ่ายค้านกำลังลับมีดเตรียมยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ และกระแสเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญกำลังเชี่ยวกรากในยะทางการเมืองหากปล่อยให้สภาเดินหน้าต่อแผลเน่า เรื่องสภาหมื่นล้าน วิกฤตสินค้าราคาแพง และความล้มเหลวในการแก้ปัญหาอาชญากรรม หาดใหญ่โมเดล จะถูกขยายผลผ่านกลไกรัฐสภาที่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง การยุบสภาในนาทีนี้จึงถูกมองว่าเป็นหมากเกมเพื่อล้างไพ่ทำลายน้ำหนักของฝ่ายตรวจสอบ และตัดตอนการแก้ไขกติกาประเทศที่ทำให้ฝ่ายตนเสียเปรียบในการเลือกตั้ง เดิมพันสุดท้าย ฟอกขาวผ่านคูหาเลือกตั้ง การเลือกตั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นเวทีประลองวิสัยทัศน์ หรือเป็นเพียงมหกรรมฟอกตัวของผู้มีอำนาจโดยอาศัยความได้เปรียบของเงินทุนสีเทา และกลไกรัฐที่ยังกุมสภาพอยู่ เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวที่ถูกแฉในรายการ ไม่ว่าเหตุผลแท้จริงของการยุบสภาจะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คือข้อมูลของนายวัชระเพชรทอง ได้กลายเป็นบันทึกความทรงจำที่ตามหลอกหลอนรัฐบาลชุดนี้ไปตลอดกาล
ไปดูการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแล้วเศร้าใจ ที่ไม่ตรงสเปค เศร้าใจที่มันไม่สง่างามสมกับที่เป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งต้องเป็นสถานที่เชิดหน้าชูตาของประเทศชาติ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เขาแม้แต่การสร้างเขาก็ รับเหมาช่วง
อืม
ให้บริษัท Power Line มารับเหมาช่วงเป็นเงิน 3,000 ล้านบาท
อืม
แล้วปรากฏว่าบริษัท Power Line ก็ไปได้งานที่กระทรวงมหาดไทย ไปสร้างกระทรวงมหาดไทย ที่บริเวณคลองสาน ก็ปรากฏว่าในขณะนี้สร้างล่าช้ากว่าที่กำหนด
อืม
และมีแนวโน้มที่จะทิ้งงาน ซึ่งมันก็เป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันไปว่า ถ้า บริษัทที่ไม่มีธรรมาภิบาลหรือไม่รับผิดชอบ หรือสร้างไม่ตรงสเปคเนี่ย ถึงที่สุด ผู้เสียหายก็คือพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ทางบ้าน เพราะพวกเราทุกคนจ่ายเงินภาษีทั้งภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมผ่านแบตต่างๆ
อืม
และประโยคสุดท้ายของนายวัชระในค่ำคืนแห่งยุคแตกหักนั้น ยังคงสะท้อนความรู้สึกของประชาชนจำนวนมาก ที่กำลังจับจ้องไปยังคูหาเลือกตั้งว่า นายอนุทินชาญวีรกูล ไม่คู่ควรเป็นนายกรัฐมนตรี แม้แต่วินาทีเดียว สืบจากข่าวรายงาน